สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีข่าวด่วนล่าสุดเลยนะครับช็อกแฟนๆของคุณจอนนี่มือปราบ นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของคุณจอนนี่นะครับก็คงจะเกาะติดสถานการณ์ข่าวข่าวมา ตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับในการบุกลุกนิคมรำดงน้อย นะครับวันนี้จนนำ ไปสู่การออกหมายจับนะครับทั้งหมดห้าราย มีหนึ่งรายเข้ามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จับไปทั้งหมด สี่รายแล้วก็อีกหนึ่งรายเข้ามอบตัวก็ ตอนนี้ก็ ถูกคุมตัวอยู่ทั้งหมดห้ารายนะครับอยู่ในช่วงของการขอประกันตัวอยู่ นะครับ ผู้ต้องหาทั้งหมดห้ารายนะครับ รายชื่อดังต่อไปนี้นะครับก็มีนางสาวจิราพร เป็นภรรยาของ คุณจอนนี่มือปราบนะครับหรือว่านายยุทธพงศ์ศรีสมพงษ์แห่งเมืองอุบลนะ นะครับต่อมาเลยก็เป็นนายมิตรชัยเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับแล้วก็นายสุภชัยอดีตผอ.กองช่าง นะครับอดีตผอ.กองช่าง นะแล้วก็นายสมานอันเนี้ยเป็นนายกอบต.คำเขื่อนแก้ว นะครับนายกอบต.คำเขื่อนแก้วนะครับ โดนออกหมายจับทั้งหมดห้าคน นี่คือการที่คุณจะไปเซ็นอะไรให้ใครแต่ละครั้งการที่จะออกเอกสารอะไร นะผมขอเตือนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.นายกอบต.นะ นายอำเภอปลัดอำเภอใครก็ช่างที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก่อนที่จะมีการไปเซ็นอะไรเนี่ย ให้ดูให้ดี นะครับ นะครับโดนหมายจับนะครับ โดนหมายจับ ทั้งหมด ของคุณจอนนี่และภรรยาเนี่ย ก็ร่วมกัน ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ นะครับแล้วก็ สนับสนุน ราชการให้ทำผิด นะครับ ผมจะขออ่านให้ ฟังนะครับขออ่านให้พี่น้องประชาชนฟังว่าโดนยังไงนะครับ นะก็ บิ๊กเต่าหรือพลตำรวจ ตรีนะครับจรูญเกียรติปานแก้วได้นำทีมสอบสวนกลางนะครับ นะบุกจับผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งหมด นะครับก็อย่างที่รายชื่อที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่ นะครับ หมายจับนี้ออกจากศาล โอ้ศาลนี้สุดยอดเลยนะครับก็คือ อันนี้เป็นคดีที่ เป็นศาลที่เอาไว้ ใช้กับเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงเลยนะครับก็คือ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ภาคสามครับ นะศาลอาญา ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสาม โอ้โหอันนี้หนักอยู่นะครับ นะหนึ่งเลยนะครับเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติโดยมิชอบและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับเป็นผู้สนับสนุน นะครับ สองนะครับมีการปลอมแปลงเอกสารทางราชการและใช้เอกสารปลอมทางราชการ นะครับ นี่แหละเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า มันคืออะไรในการไปปลอมแปลงอะไรยังไงนะครับ ก็คือในส่วนของเคสของคุณจอนนี่เนี่ย มันสืบเนื่องมาจาก นิคม นิคมลำดงน้อยนะครับที่เข้าไปบุกรุก เข้าไปบุกรุกในตัวนิคม นะครับที่เป็นพื้นที่ป่ากันไว้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการ ทำเป็นรีสอร์ทนะครับมีจุดล่องแพ นะครับ นะทำเป็นรีสอร์ททำอะไรอย่างดีเลยนะอยู่ในนิคมตรงนี้ นะครับ และอีกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็มี การเอาป้ายไปปักแล้วนะครับ นะเอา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 ป้ายไปปักในที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือห้ามใช้ชั่วคราว นะเป็นการห้ามใช้ชั่วคราวก่อนนะครับและยังจ่อเอาผิดนะครับโอ้โหอีก อีกเยอะเลยนะครับ ยังจ่อเอาผิดในส่วนของตัวอำเภอด้วยนะครับเพราะว่ามีการ มีการทำเอกสารเท็จ นะครับว่าพื้นที่บริเวณที่คุณจอนนี่อยู่ มีบ้านมาก่อนแล้วนะครับยื่นแบบไปยังอบต.นะแต่ อบต.ก็ยื่นไปยังอำเภอแต่ไม่มีข้อมูลจริง นะครับไม่มีหลักฐานจริงไม่มีข้อมูลจริง นะครับจึงส่อไป อาจจะ มีการดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐก็เป็นไปได้ครับตอนนี้ก็รอการสอบสวนสืบสวนอยู่นะครับ นะโอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ ก็คือนิคมลำดงน้อยนะครับถ้าใครได้ยินตอนนั้นอ่ะคุณจอนนี่มือปราบนะของเราออกมา โอ้ประท้วงเลยนะครับฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด อธิบดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นะครับจนออกโหนกระแส จนไปออกอ่า ปากโป้งเหรอครับ กับภาคภูมิเหรอแล้วก็ออกโหนกระแสอู้ออกหลายที่เลยเยอะแยะมากมายนะครับทำ ทั้งทำคลิป ด้วยตัวเอง นะ สืบเนื่องมาจากนู้นครับที่ไปด่านายกรัฐมนตรีนะครับคุณอุ๊งอิ๊งว่า ไม่เป็นผู้นำของประเทศนั่นแหละนะตามที่ท่านได้ยินข่าวนะครับแต่ภายหลังคุณจอนนี่เองก็ได้ออกมา ขอโทษขอโพยนะครับพร้อมกับวันนั้นก็เหมือนจะไปขอขมานะครับไปขอขมา พลตำรวจตรีจรุนจรุนเกียรติปานแก้วด้วยนะครับนะบิ๊กเต่านี่แหละแต่ในการขอขมาครั้งนั้น ก็ อืมอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับส่วนเพราะว่าท่านก็พูดชัดเจนแล้วว่า เป็นพี่น้องร่วมตำรวจก็คือพี่น้องร่วมตำรวจส่วนการทำผิดกฎหมาย ก็ว่าไปตามผิดครับไม่ได้เกี่ยวกันเอามาเกี่ยวโยงกันไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับที่ นิคมสร้างตนลำดงน้อยเนี่ยจึงเป็นเหตุ เป็นที่มานะ จริงๆนิคมก็ไปแจ้งแล้วนะครับว่าให้คุณจอนนี่หยุดการสร้าง นะแต่คุณจอนนี่ก็บอกว่าโอ้ได้ไปซื้อโอ้ได้ไปกู้ธนาคารมานู่นนี่นั่นและมีพี่น้องประชาชนเยอะแยะมากมายที่อยู่ถ้าเพิกถอนชั้นก็ต้องเพิกถอนทั้งหมด นะครับนี่ไง นี่ไงครับเอาไปเอามาจะซวยกันหมดทุกคนเลยในนั้นนะครับ สำหรับกลุ่มนายทุนนะแต่ชาวบ้านชาวเมืองอันนี้ก็ว่ากันไปตามเหตุและผลนะครับและยังมีการขยายเพิ่มเติมด้วยนะครับ นะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านก็ยัง เสริมต่อไปอีกนะครับคือพูดต่อไปอีกนะครับว่า ในส่วนของตรงนี้ นะครับก็คือจะต้องไปดูในส่วนของคนที่ขายที่ดินให้กับคุณจอนนี่ด้วยอ่ะยุ่งละสิครับ นะ คือคนที่ขายให้คุณจอนนี่ เขาไม่ใช่เจ้าของที่ดิน นะครับ นะ ผมมองว่าอาจจะถูกดำเนินคดีเป็นรายต่อไป นะครับ ก็ให้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะเพราะมันเป็นที่ดินของรัฐนะครับ ที่ดินของรัฐเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปทำอะไรในที่ดินของรัฐเนี่ย คุกนะครับ นะฟังอีกครั้งคุกนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่ควรทำอย่างยิ่งเนี่ยคือการบุกรุกเข้าไปอยู่ในที่ดินของรัฐ นะครับผมมองไปมองมาเคสต่อไปนะผมว่า เขากระดงแน่ๆเลยนะครับ นะแต่เขากระโดงเอาไว้ก่อนวันนี้ยังไม่พูดถึง นะครับตอนนี้ ทั้งหมดห้านายนะครับก็ ตอนนี้ถูก จับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยและอีกหนึ่งหนึ่งนายนะครับก็มอบตัว นะครับ ก็มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อดีตกองช่างแล้วก็นายกอบตนะนายกอบตก็คุณสมานนะครับอดีตกองช่างก็คุณสุภชัยนะครับอดีตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือคุณมิตรชัย แล้วก็นางสาวจิราพรแล้วก็ จิรานางสาวจิราพรนี่เป็นภรรยาของคุณจอนนี่นะแล้วก็ นาย ยุทธพงศ์นะครับยุทธพงศ์ศรีสมพงศ์ก็คือคุณจอนนี่มือปราบนั่นแหละ ตอนนี้ยังตกเป็น ผู้ถูก ผู้กล่าวหาอยู่นะครับผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะก็มาสู้กันนะครับ นะต่อไปคุณจอนนี่ก็คงจะต้องมีทนงทนายสู้กัน นะครับแต่วันนี้ รับ หมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูก จับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนคิดเยอะๆนะครับเวลาจะเข้าไปอยู่ในที่ดินของรัฐสักแห่งหนึ่ง นะพยายามศึกษาให้ดีนะครับตรวจสอบให้ละเอียด ไม่ใช่สักแต่จะไปซื้อไปซื้อนะครับซื้อขึ้นมาแล้วผมบอกแล้วที่ดินเนี่ยซื้อแล้วมันมีปัญหาตามมาเนี่ยคุณ คุณไม่รู้ไม่อะไรเนี่ย มันเป็นความผิดใหญ่หลวงมากเลยนะครับในที่ดินของรัฐ เอาวันนี้ก็มีข่าวมีข่าวมาฝากกัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรจะประกันตัวได้ไหมหรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ผม ก็คอยติดตามสถานการณ์อยู่นะครับเพราะว่าเป็น อินโฟอินฟลูเอนเซอร์นะครับชื่อดัง ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับและเป็นเจ้าของค่ายเพลง music ด้วยนะครับก็เป็นค่ายเพลงด้วยนะครับ ทำ music ทำอะไรออกมานะคนก็ดูกันเยอะแยะมากมายมีผู้ติดตาม ห้าล้านหกล้านคนเนี่ยอู้ไม่ธรรมดา นะครับอ่ะวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ สำหรับท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะมีไลน์ส่วนตัวปรึกษาได้ครับ นะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ